รู้จักป่ะ ห่านตุ่นยาจีนอ่ะ เฮ้ย รู้จักห่านตุ่นยาจีนเปล่า พูดถึงห่านตุ่นยาจีนแล้วไม่มองเลยนะ ทีมันกัดไปทีด้วยที่ว่าปากมันเล็กนะ <coughs> แต่ว่าตัวเหยื่อผมมันแค่ 3.5 เซนนะครับเป็นตัวเหมือนกลมๆเหมือนยางลบอะครับเนี่ยครับปากเล็กๆแค่นี้ยังกัดติดเลยครับฝากผลงานไว้ด้วยครับ Hunter V6 ใช้งานง่ายนะครับเนี่ยเวลาเป็นแหนอย่างเงี้ยแล้วก็เคาะๆหน่อยเดี๋ยวมันก็กินเองครับเวลาได้ตัวแล้วก็แค่ดึงขึ้นมาครับ ปึ๊บทนมาก นี่ตกมาครึ่งวันแล้วยังไม่มีแผลอะไรเลยครับ Hunter V6 ใช้งานง่ายมากขนาดประมาณ 3.5 3.6 เซนอะไรประมาณนี้ครับโอเคฝากผลงานด้วยครับ Hunter V6 เฮ้ยกระสง
ใช่มันสองตัวนั้นเลย
เมื่อกี้มันกัดไปทีนึงแล้วนะครับ เมื่อกี้มันกัดไปทีด้วยที่ว่าปากมันเล็กนะ <coughs> แต่ว่าตัวเหยื่อผมมันแค่ 3.5 เซนนะครับเป็นตัวเหมือนกลมๆเหมือนยางลบอะครับ โอเคฝากผลงานไว้ด้วยฝากผลงานไม่ใช่ฝาดผลงาน เนี่ยครับปากเล็กๆแค่นี้ยังกัดติดเลยครับ ถ่ายรูปครับ Hunter V6
ใช่ใช่ตัวนี้ใช้ได้อยู่
หน้าเรือครับ เอ้ากระสง กล้องถ่ายทันปะ
ครับ
วันนี้เราก็อยู่กันที่คลองจินดานะครับวันนี้ผมก็ มาเที่ยวบ้านเพื่อนรุ่นพี่นะ นี่วันนี้พี่เขาก็พายเรือเล่นชมวิวชมสวนผมก็เลยเอาเบ็ดมาตีเล่นครับฝากผลงานไว้ด้วยครับ Hunter V6 ใช้งานง่ายนะครับเนี่ยเวลาเป็นแหนอย่างเงี้ยแล้วก็เคาะหน่อยเดี๋ยวมันก็กินเองครับโอเคถ่ายรูปครับ Hunter V6 โอ้ไม้เดียวเลยปลาอะไรไม่รู้
น่าจะช่อน
โอ้ เพิ่งปลดปลากระสงไปเมื่อตะกี้เอง Hunter V6 ครับ นี่วันนี้เราก็อยู่กันที่คลองจินดา โอ้ ปลาดีเหมือนกันนะครับเนี่ย ยังพายเรือออกมาจากบ้าน ไม่ไกลเลยครับยังไม่ได้50 เมตรเลยครับได้ 2-3 ตัวแล้ว ฝากผลงานไว้ด้วยครับ Hunter V6 ใช้งานง่ายมากขนาดประมาณ 3.5 3.6 เซนอะไรประมาณนี้ครับ วันนี้คันที่ใช้ก็เป็น คันเนมิซิสพัทเวท820นะครับแล้วก็ วันนี้ผมมากับสาย PE 3นะเพราะยังไม่ได้แกะออกจากลอกเลยครับ โอเคฝากผลงานด้วยครับ Hunter V6 ถ่ายรูปครับถ่ายรูป โอ้ยลงน้ำกระซัดเลย
ลงซักเลย เรียบร้อย
อันนี้เราก็มาพายเรือเล่นโอ้ยหลุดพอดี อันนี้ก็มาพายเรือเล่นอยู่ในตรงนี้เขาเรียกก็คลองอะไรนะครับพี่เก่ง
คลองจินดาครับ
คลองจินดานะครับ
อันนี้มันจะเป็นซอยแยกเข้ามาจากคลองจินดา
บ้านแพ้วนะ อันนี้ก็ล่องเรือชมสวนอะไรไปเรื่อยครับแล้วก็ มาตกปลาด้วยฝากผลงานไว้ด้วยครับ Hunter V6 กับปลาช่อนธรรมชาตินะครับ เอ้ย โอเคถ่ายรูปครับ Hunter V6 แต่ผมไม่มีเรื่องหน้ามืดเรื่องอะไรไม่มีเลยนะพี่
จะดีนะ โอ้เรา
Hunter V6 6 6 6 6ปิ้ว เอ้า เนี่ยครับตกในแหนปลามันก็จะกัดหมิ่นอย่างเงี้ยแล้วก็น้ำตื้นด้วยครับในคลองนี้ เวลาได้ตัวแล้วก็แค่ดึงขึ้นมาครับ ปึ๊บ นี่ โอเคครับทนมาก นี่ตกมาครึ่งวันแล้วยังไม่มีแผลอะไรเลยครับ เอาปลาไปไหนแล้ว นะ
ลงใต้ไปแล้ว
โอเคครับฝากผลงานไว้ด้วยครับ Hunter V6